ในวันนั้นเธอได้รับจดหมายเชิญจากคุณปราง ทายาทตระกูลดังที่มีฐานะร่ำรวยและทรงอิทธิพลในสังคมไทย ปรางเป็นหญิงสาววัย 30 ปีเศษ ผู้ดูแลธุรกิจหลายสาขาของตระกูล หลังจากการเสียชีวิตของบิดาเมื่อหลายปีก่อน เธอต้องรับมือกับการดูแลกิจการขนาดใหญ่ แต่ในขณะเดียวกัน ปรางก็แฝงไปด้วยความกังวลบางอย่างที่เธอไม่สามารถปกปิดไว้ได้ ปรางเล่าว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ครอบครัวของเธอได้รับจดหมายข่มขู่หลายฉบับ พยายามจะเปิดโปงความลับและข่มขู่เพื่อเรียกค่าไถ่ในจำนวนเงินมหาศาล นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเธอ ซึ่งทำให้ปรางเริ่มหวาดระแวง และรู้สึกว่ามีคนในครอบครัวกำลังวางแผนบางอย่างอยู่